เต็มที่
ดูครับสวนลำไย ลำไยลำไย นอกฤดูกาล เขากำลังเก็บขายบ้างเดี๋ยวถามดูก่อน น่าจะใช่ ได้ยินแต่เสียงคนอยู่ไหน
จะใส่
เอาอะไรไม่เลี้ยงชิมก่อนก็ได้
เพราะว่า
ชิมเร็วเลยเนี่ย
อันนี้พันธุ์อะไรนะฮะ
อีดอเจ้า
เดี๋ยว
อีดอ มันฤดูปีนึงออกกี่ครั้งคะเนี่ย
ครั้งเดียว
แล้วแต่เราจะ
ครั้งเดียว
เนี่ยลองชิมนี่นี่นี่
ทำอันนี้ทำนอกฤดูเจ้า
นี่อ่ะ
เดี๋ยวก็มีในฤดูอีก
ชิมเลย ชิมมากเดี๋ยวไม่ได้ขาย
กินมากเดี๋ยวไม่ได้ขาย
แล้วอิ่มนะก่อน ฮะเดี๋ยวเจ้าของอิ่มแล้วว่าอ๋ออิ่มแล้วไม่กินละไม่ซื้อเลย ให้ชิมเลย
ไม่ไม่คิดถึงคนข้างหลังเลยใช่ไหม
โอ้นี่อร่อยนี่ไม่เป็นไรเขาจะเก็บได้เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์อยู่ครับ
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ได้เป็นอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ประมาณอาทิตย์
กว่าจะกลับบ้านได้
เออเอากลับบ้านได้
ว่าแล้ว นี่เพิ่งเก็บ
เอาไปขายต่อได้เนี่ย
อ๋อได้
ผมไปขายโลละ50
เอาไปได้เอาไปได้
เอาไปฝากญาติก็หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
เอาไปได้
เพราะช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูของมันใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น
มันก็เลยแบบ
เอากรอบถ้าบางที่มันจะเป็นเนื้อแฉะเป็นน้ำ อันนี้มัน
อันนี้อร่อยนะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
หวานดีถ้าอร่อยจะขึ้นอีกแล้วนะเป็น30เลยทีนี้
เดี๋ยว
เอารีบซื้อเลยถ้างั้น ตอนนี้โลเท่าไหร่
25
งั้นรีบซื้อ
นี่ขายกันเองนะ
ค่ะ งั้นรีบซื้อเลยเดี๋ยวขึ้นราคาค่ะ
มีกล่องหมอมีกล่องก็ได้
เอาใส่กระสอบไปไหม
เอากระสอบก็ได้
ได้ค่ะ
จะสอบว่าง่ายดี
นี่สอบนี่นะ
เอากี่โลพ่อ
เอา
20
20 โล ลังหนึ่งอ่ะ
สดจากไร่
สดจากไร่นี่เรามีหลักฐาน
เอาเดี๋ยวจะชั่งให้ดูก่อน
ถ่ายเอารูปไปเลยถ่ายรูปเอาไปเลย
อันนี้สวนลำไยอะไรนะ สวนลำไยอะไรนะ
ปีเลินจะเอาอย่างนี้ใส่เลยจ้ะหรือว่า
นี่เลย
ลำไยพินเจริญ
ฮะ
นะ
เจ้าล่วงเหรอ
ไร่พินเจริญ
ไร่กินเจริญ
ครับ
นี่นะ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เจริญ
อำเภอแม่แตงจังหวัด
นี่เจ๊ดู
นะ
ไร่พินเจริญ
ไปไหน
เนี่ย
แถ
3ไม่เกินเยอะ
ม10
อ่ะ
ซื้อ
นี่
20แถม10
เจ๊23กว่าเลยนะเพราะว่าหักอันนี้2 กิโลเก่งอยู่นะ เผื่อไปให้กิโล
ปกติตลาดเขาขายโลเท่าไหร่ตรงนี้
ปกติก็ 3 โล
40
100ถ้ามาซื้อเยอะๆนี่นะ
ไม่ท้องตลาดที่เขาขายกันนะเขาขาย
40ครับแม่อะไร
ไม่ที่บ้านเรานี่ 40
โล 40อ่ะ
ถ้ากรุงเทพ 60ลูกสาวว่า
ที่เชียงใหม่ถูก
60
ค่ะ
อุ้ยทำไมเราไม่ไปขายกรุงเทพเลยงั้นนะ
60 60
ในโลตัสเนี่ยมัน
ในโลตัสก็ขาย60
ดูราคาได้
บาท โลตัสบ้านเรานี่ก็60 บาท
ก็โลนะ
อ๋อ
พึ่งมาแล้วไป
ไม่เราก็ใส่รถไปขายตามโลตัสเลย
อ่า
ตั้งหน้าโลตัสเหรอ
เออตั้งหน้าโลตัสเลย
อะไรเงี้ยนะเจ๊เนาะ
ได้กัน
จ้า
เนี่ยไอ้ มีอะไรคลิปมันนี่สักหน่อยเอาไม้ตามเข้า มันขาย
ช่างหักถุงออก
ฮะ
เอาถุงช่างก่อนหักกิโลถุงออก
ไม่มันเป็นมีมาหักให้รู้แล้วมันเจ๊เข้าไปละ
<laughs>
ไม่ใช่เอาปีกไอ้กระสอบนี้ให้มันอากาศมันเข้า
อ๋อให้มันระบายอากาศใช่ไหม
ถ่ายรูปให้ยัง นี่เรากินไม่ตาย มาเที่ยวชมมาซื้อได้เลยค่ะสด
ที่บ้านจะไหนครับนี่
สวนแม่แตง
อันนี้กระสอบดีนะแล้วก็มันให้อากาศมันเข้า ถ้าไปมันจะร้อน
โอ้ต้องบอกกับสอบเรื่องห้อนอึ๊บ
อืม
ร้อนก็สุกไป
ไม่ใช่กลัวมัน
ไปถึงบ้านก็สุกดี สุกมัน
ให้มันลืมต้น
อันนี้อากาศมันถ่ายเทเอง
ถ้าลืมต้นนี่อร่อย3 วันก็ลืมแล้ว
นี่ก็อร่อยแล้วนะ
อันนี้มันกรอบแล้วเป็นบางที่มันจะเป็นเนื้อแฉะไปมีแต่น้ำ
อืม
นี่กรอบ
เนี่ยก็อร่อยแล้วนะ
ไม่เลือกดี
มันไม่ใช่ลูกเล็กให้นะเจ๊นี่เหมือนกันหมดนะดูแล้วก่อนเดี๋ยวจะใส่ให้นะ
กินแล้วเราเก็บเม็ดมันไว้ เอาไปปลูก
ไม่ดีไม่ดีกับตา
ฮะ
ตายไป
เหรอ
อ๋อมันกลายพันธุ์ใช่ไหม
อ๋อมันก็จะไม่ได้แบบนี้
ไม่ได้
แล้วถ้าอย่างนี้เอาไปปลูกเอายังไง
เอาเนี่ย
เอาไอ้ตอนกิ่งตอนกิ่ง
เอาปอกมาเนี่ย
เอ๊ะเก็บยังไงทำไมยังเหลือเยอะอยู่เลยเนี่ย
ไม่ปอกมันเลย
ไหนเจ้าอ๋อมันยังไม่ดีเจ้า
เป็นต้นนะเหรอ
อันเนี้ยเมื่อกี้เก็บมาตั้งแต่ตรงไหน
เล็กนี่
เก็บตรงไหนเก็บข้างนี้ฝั่งนี้
กิ่งมีขายไหมคะเป็นกิ่งมัน
ที่อื่นใช่ไหมตัวนี้ยังไม่เก็บใช่ไหมตัวเนี้ย
เจ้าเจ้า
มาอีกรอบ
โอ้ต้นหนึ่งก็หนักหลายกิโลนะเนี่ย
ต้นหนึ่งประมาณ 50ถึง 80 โล
นี่คัดให้ดูเลยนะไม่ใช่ว่าเอาข้างล่างเล็กอะไรใหญ่ไม่
โอ้เกือบโล ต้นหนึ่งเกือบ100 โลนะ
เจ้า
มันทั้งหมดกี่ต้นฮะ
เห็นไหม
ไหนฮะ
เนี่ย
ทั้งหมดกี่ต้น
เหมือนกันหมดนะ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะข้างล่างเล็กมันเนี่ยไปดูเลยเนี่ย
ตอนนี้มันเอา 200 กว่าต้น
200 กว่าต้นเกือบ
เฉพาะที่ว่ามันติดนะที่มันไม่ติดเยอะกันหลายร้อยต้นอยู่เฉพาะที่ติดอ่ะ220ต้น
โอ้ถ้า100 ต้น ต้นละ100 กิโล คูณเป็นเงินเท่าไหร่
รวยกับปลูกข้าวแล้วกันน่ะ
<laughs>
ดีลำไยพูดถึงลำไยกับข้าวในสู้ลำไยไม่ได้
รวยกับปลูกข้าวแล้วกันน่ะ
ปลูกครั้งเดียวเนาะ
ครั้งเดียว
อยู่ได้ยาวเลยอ่ะ
ก็นาตรงนี้เนี่ยมีเขาให้พวกเขาทำหมดแล้วคนนี้ไม่ทำอ่ะ มันทำได้โล6 บาท5 บาทเนี่ย
อือฮึ
เห็นเมื่อเช้าบอกว่าไปขาย5 บาท 70 ตังค์
ก็นั่น
นั่นน่ะ
อะไร
แหละข้าว
ข้าว
ข้าวถูก
ถูก
ไม่ลองชิมหน่อยเรียกว่าคนละอย่างอีกแต่มันที่
ไม่ไหวอ่ะ
ถูกมากเลย
นี้
แต่ผมก็กินหน่อยเดียวนะ
ไม่ปลูกก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันใช่ไหม
มันต้องไปมัดปากก็ได้มั้งอากาศมันถ่ายเทมันก็
แม่นแม่นแม่นมาปลูกกับมูจะทำได้ไหน
อ๋อ
แต่มันเงียบนี่ เป็นเจ็บอันนี้
มีนอกฤดู เดี๋ยวเริ่มต้นเดือนหน้าไปก่อนในฤดูอีกอะเริ่มสถานแล้วในฤดู
มันกินเหมือนกันหมดมันจะ
ทำหลายรุ่น
อ๋อก็คือ
ตัวมัน
อยู่ในสวนเดียวกัน
ตัวนี้
สวนเดียวกัน
นะ มีส่วนหนึ่งมี
อร่อย
แต่ว่า
เรื่อยๆ
อร่อยทุกงานให้ใจกินลูกนี่หลายๆนั่นนะมันจะว่าให้เอาของดีให้กินแล้วเอา
คนในฤดูอีกทีนึง
ของไม่ดีมาขายกินได้ทุกอย่าง
มีร้อยกว่าไร่เนาะ
อ๋อ
เห็นไหม
อันนี้หวาน
แล้วที่ร่วงๆเนี่ยก็ไปขายยังไงฮะที่มันแบบว่า
เอาไปขายเป็นโลเจ้า
ขายเป็นโล
โลเท่าไหร่
เป็นโล
อันนี้ก็15
เนี่ย
อันนี้จะลูกเล็กมีใหญ่มี
เพราะผม ชอบซื้อพวกที่มันร่วงๆอ่ะมันหวาน
โอ้ลุงร่วงก็ได้เนี่ย15 บาทเนี่ย
ถูกนี่
เอาเลย
15 บาท
มันหวานกว่าที่มันนั่นอีกนะ
เอาอีกไหมสัก 10 โลไหม
ลูกใหญ่ก็มีลูกเล็กก็มีมันปนกันไง
เอา เอาใส่สอบนี่
เอามาสัก
นี่
10 โลไปเลย
20ก็ได้
เอา20ก็ได้เอาขายอย่าง
เนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดียว
กลับเลยเปล่า
แล้วหลายเขาบอกอยู่หลายวัน
หลายวัน
อยู่ได้
ไม่ถ้าลูกร่วงเนี่ย
นี่
ไม่เป็นไรเหมือนกันแหละมาจากที่เดียวกัน
เหมือนกัน
นะ
ลูกร่วงแล้วก็เอาแตกๆออกก่อน
รับรองเร็วกว่าเขาไปขายตลาดไทยแล้วกันน่ะ
ไม่เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมกว่าถึงคนขายใช่ไหม
เรา เอ้อันนี้นะเราต้องเปิดปากไว้เด้อพี่นะ
อย่าไปมัดอย่าไปมัด
เปิดปากไว้ก่อน
คุยไปงั้นแหละ
เนี่ยลูกร่วงมันลูกมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่เนาะมันจะปนกันอยู่นะ
แต่นี้มันดีมันไม่หนักเคล็ด
บางคนนี่ชอบ
ได้เลย
อย่างนี้นะ
ยกนี่เทนี่แล้ว
หนูก็กินแบบนั้นลองกองเหมือนกันจะกินลูกร่วง
เออเออ
มันไม่มียางดิ
ใช่
มันหวานดิ มันลูกใกล้ใกล้จังหวัด
ไม่ใช่มันมีแค่นี้นะเอาเท่าไหร่มันไม่ถึงก็นั่นน่ะเนาะ
อ่า
ถ้าไม่ถึงก็เอาให้ที่พวงก็ล่วงให้มันถึง
แต่คือจะนะแต่คือจะใกล้เคียงอยู่
น่าจะเกินแหละน่าจะเกินอยู่
ไม่เกินไม่เกิน
มันเยอะกว่าในนั้นนี่แหละ
มีอะไรเลย
ไหน ไหนมีนะ
เยอะ
มันหนักกว่าในนี้
มันรักมันนะ
ไม่หนักไม่ถึงเนี่ย10 กว่าโลนะลูกพี่ นี่หน้ากิโลมีนี่ดูเลย
ดูกิโลดิ้
โอ เดี๋ยวจับฟางเลยเฮ้ย
เป๊ะเลย
นะ
พอดี20พอดี
นี่แหละมาดูไม่ใช่เราไปสูตรการเราคนอีสานผมคนโคราชอย่าง เห็นไหม เราไม่ต้องไปโกงกันหรอก
เดินแถมก็พี่เดิน
ฮะ
นี่แถมให้นี่
โอ้ยเป๊ะเลย
มา
มันไม่เป๊ะพวก เลยไม่ได้แถม
เอาแถมแถม
เดี๋ยวจะแถมให้
แถมนี้
แถม
ตรงนี้
เอาเจ๊แถมแถม
แถมอีกละ
แถมให้แถมให้
เฉพาะของแถมก็เหลือเฟือแล้วเนี่ย
ทั้ง
แถมให้
ของแถมนี่กินนี่ลงไปนี่หมดพอดี
เอาไม่ใช่เอาใส่ในนี้เลยเนาะ
ค่ะ
แถมแถมเลย
ไปตามไปกิน
เลย
ถ้าเขาพอใจซื้อรีบมาเลยนะเดี๋ยวจะไปส่งตลาดละ
นี่มันเย็นนี่ก็ไปตลาด
ได้ส่งรถถั่วก็ได้
ใช่ใช่ขอเบอร์เลยอย่างนั้นน่ะ
081
เอาเดี๋ยวยังไม่ได้เมมเลย
081
ใบร้อยตกนะ
ได้
ครับ
โอ้ลองได้ความแล้วนะ
ตากแดดอะภูผา ภูผาไปหยุดนะคุณ
081
มาหาปู่นี่ลูก
764
764
6136
เออมานี่ลูกมาหาปู่นะเกิบไม่ไหนลูกใส่เกิบ
136
โอ้